งั้นเดี๋ยววันนี้ฝากไปเอง
อย่างงี่เง่าได้ไหมผมไม่ชอบ
ทำอะไรกันนะคะ
ฟ้าเขาไปเห็นว่าผมกำลังสอนงานฟางอยู่เขาก็เลยคิดว่าผมกับฟางเล่นชู้กัน
อย่ามาใส่ร้ายคุณนัทแบบนี้อีกนะฉันไม่ชอบ
นั่นคอคุณไปโดนอะไรมา ฟาง เสร็จหรือยังฟางเดี๋ยวไปทำงานสายนะ เนี่ย ทำไมช้าแบบนี้เนี่ยกว่าผมจะไปส่งคุณแล้ววกรถกลับมาที่ทำงานถ้าสายขึ้นมาจะทำไงอ่ะ
ถ้าไม่อยากไปส่งก็ไม่ต้องไปทำไมต้องโวยวายด้วยเนี่ย
นี่จะประชดทำไมเนี่ยคุณเป็นคนช้าเองนะ
งั้นเดี๋ยววันนี้ฝากไปเอง
เดี๋ยวผมไปส่งอย่างงี่เง่าได้ไหมผมไม่ชอบ
ก็ฉันไม่อยากนั่งมอไซค์อ่ะเมื่อไหร่จะออกรถสักทีอ่ะ
ก็กำลังเก็บเงินอยู่นี่ไง ทุกวันนี้ผมจ่ายค่าเช่าบ้านนั่นเกือบหมื่นนะฟาง นี่ถ้าคุณยอมอยู่ห้องเช่าเล็กๆตั้งแต่แรกอ่ะเราก็ออกรถยนต์กันตั้งนานแล้ว
น่าเบื่อ
น่าเบื่ออะไร คุณก็ประหยัดช่วยผมสิ ทุกวันนี้ค่าใช้จ่ายในบ้านผมจ่ายเองทุกอย่าง คุณอยากได้นู่นอยากได้นี่เยอะแยะพอเงินไม่พอก็มาขอผมแต่เงินคุณนะผมไม่เคยได้แตะสักบาทเลย
น่ารำคาญ
อะไรเดี๋ยวฟาง
ผมไม่ได้เจอคุณแค่วันเดียวอะ ผมคิดถึงคุณมากเลยรู้ไหม
ฟางก็คิดถึงคุณนัทเหมือนกันค่ะ ขอบคุณคุณนัทมากๆเลยนะคะที่เมตตาแล้วก็เอ็นดูฟางอะ ถึงแม้ว่าคุณนัทจะมีเมียอยู่แล้วก็ตามอะ
อย่าพูดถึงคนอื่นสิครับ คุณเองก็มีผัวอยู่แล้ว เราสองคนศีลเสมอกันนะครับ
ก็ฟางห่วงคุณนัทนี่ ฟางรักคุณนัทนะคะ
ครับ ผมรักคุณ
ฟางคุณนัท ทำอะไรกันนะคะ นี่บอกนะคะว่าพวกคุณสองคนแอบเล่นชู้กันอะ
อย่าคิดเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณตวงนะ ไม่อย่างนั้นเจอดีแน่
ใครกันแน่ที่จะเจอดี
นางฟ้ามันต้องเอาเรื่องนี้ไปบอกคุณตวงแน่ๆเลยอะคุณนัท
คุณไม่ต้องกลัวนะครับเดี๋ยวเรื่องนี้ผมจัดการเอง
คุณตวงคะคุณตวงคือ ฟ้ามีเรื่องจะบอกอะค่ะ
มีอะไรฟ้าทำไมต้องทำหน้าตกใจขนาดนั้นด้วย
คือว่าคุณฟางกับคุณนัทเขา
ผมทำไมเหรอ
คือ
ฟ้าว่าไงอะ ฟางกับคุณนัทเขาทำไมเหรอมีอะไรก็พูดมาสิ
ผมพูดเองก็ได้นะ คือว่าฟ้าเขาไปเห็นว่าผมกำลังสอนงานฟางอยู่ เขาก็เลยคิดว่าผมกับฟางเล่นชู้กัน แล้วก็รีบมาบอกคุณ
เขาไม่ได้สอนงานค่ะ
ฟ้า อย่ามาใส่ร้ายคุณนัทแบบนี้อีกนะ ฉันไม่ชอบ มีงานอะไรก็ไปทำไป
แต่คุณตวงคะ
ฉันบอกว่ามีงานอะไรก็ไปทำ เธอว่างมากเท่าไหร่ไงฮะ มานั่งจับผิดสามีเจ้านายเนี่ย ไป
ค่ะ
ผมไม่มีวันนอกใจคุณแล้วนะครับ คุณก็รู้ ว่าผมรักคุณมากแค่ไหนอะ
ฉันรู้ค่ะ ฉันเองก็รักคุณ
ฟาง เธอไม่ควรเล่นชู้กับผัวเจ้านายตัวเองแบบนั้นนะ เธอเองก็มีผัวอยู่แล้วด้วย
ก็ในเมื่อผัวที่มีอยู่มันไม่ได้เรื่องอะ ฉันก็ต้องเลือกสิ่งที่ดีกว่าอยู่แล้วปะ แล้วอีกอย่างคุณนัทเขาก็เปิดทางให้ฉันเองอะ
เธอก็ไม่ควรไปเล่นกับเขาสิ ฉันเตือนเธอด้วยความหวังดีนะ
แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วย ถ้าคุณยังจะมายุ่งอีก ผมไล่คุณออกแน่ อย่าหาว่าผมไม่เตือนนะ
นัดคะ พอดีคุณม่อนลูกค้ารายใหญ่ของเราอะค่ะ เขาอยากจะนัดคุยด่วนนิดนึง แต่ว่าตัวไม่ค่อยสะดวกค่ะ เคลียร์งานยังไม่เสร็จเลย คุณไปแทนตัวนิดนึงได้ไหมคะ
ได้ครับ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวให้ฟังไปเป็นเพื่อนคุณนะคะ พอดีคุณม่อนเนี่ยเขาเป็นผู้ชาย ตรงว่าถ้าให้ฟางที่เป็นผู้หญิงไปด้วยเนี่ยอาจจะช่วยตะล่อมให้ซื้อสินค้าเราได้เยอะขึ้นก็ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะคุณตวง คุณตวงสบายใจได้เลยนะคะ งั้นเราไปกันเลยไหมคะ เชิญค่ะ
คุณตวงคะ
ฉันรู้นะ ว่าเธอจะพูดอะไร ฉันรู้มาตลอดนั่นแหละ เพียงแต่ว่าอยากจับให้ได้คาหนังคาเขาเท่านั้นเอง
งั้นเราจะทำยังไงกันดีอะคะ
เหมือนคุณตวงเขาจงใจให้เราสองคนอยู่ด้วยกันเลยนะคะ
ก็ดีนะครับ
แต่คุณไม่คิดว่ามันแปลกๆบ้างหรอ
แปลกตรงไหนอะครับ คุณไม่ต้องกลัวนะครับ ถ้าเกิดเขารู้ความจริง เขาก็ทำอะไรไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขารักผมมาก แล้วผมก็จะขอเขาว่าให้คุณเป็นเมียผมอีกคน แล้วก็อยู่ด้วยกัน3คนผัวเมียไปเลย
ได้จริงๆเหรอคะ
จริงสิครับ ผมว่า เรามาทำอะไรสนุกๆกันดีกว่านะครับ แบบว่าเปลี่ยนบรรยากาศนะครับ
แต่คุณไม่กลัวคนอื่นเขาเห็นเหรอ
กลัวทำไมล่ะครับ ตรงนี้อีกรอบนึง แล้วก็ไปต่อโรงแรมอีกรอบนึง
ฟาง ทำไมกลับมาเอาป่านนี้เนี่ย ผมโทรไปก็ไม่รับนี่ผมไปรอรับที่หน้าบริษัทตั้งนานรู้ไหม
ฉันไปคุยงานกับลูกค้ามา
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกผมก่อนนะผมเป็นห่วงรู้ไหมเนี่ย ถ้าคุณเป็นอะไรขึ้นมาจะทำไง แล้ว นั่นคอคุณไปโดนอะไรมา
ก็ ยุงกัดมั้ง
แต่ผมว่ามันไม่เหมือนรอยยุงกัดนะ
โอ้ยต้องมาสงสัยอะไรเนี่ยไร้สาระ มีอะไรกันหรือเปล่าคะน่าเครียดกันเชียวอะ
จับได้คาหนังคาเขาสักทีสินะ
ฟังอธิบายก่อนนะคะคุณตวง
ตัวเธอเองก็มีสามีอยู่แล้ว ทำไมต้องมาแย่งสามีฉันด้วย
ก็ คุณนัทเปิดทางให้ฟังก่อนนะคะฟังไม่ผิดนะคะ
ก็คุณมาอ่อยผมก่อนผมทนไหวได้ยังไงอะ
ไม่ต้องพูดอะไรกันทั้งนั้นน่ะ แกสองคนมันก็เลวเหมือนกันนั่นแหละ คุณกัน คุณกันได้ยินแล้วใช่ไหมคะ
เลวมาก
กัน
โคตรเลวเลย กล้าทำแบบนี้กับผมได้ยังไง ถ้าอยากจะไปมีผัวใหม่ที่ดีกว่าผมก็ไปเลยผมก็ไม่เอาคุณแล้วเหมือนกัน น่าขยะแขยงสุดๆ
กัน
ไม่นะตวง คุณจะไม่ทิ้งผมไปใช่ไหม ต่อไปนี้ผมสัญญานะ ว่าผมจะมีแค่คุณคนเดียวอะ
ฉันคงไม่เก็บคุณเอาไว้ให้โง่หรอกนะ ฉันจะฟ้องหย่าคุณ
ไม่นะตวงคุณไม่ทำกับผมแบบนี้นะ
ในเมื่อคุณทำเลวกับฉันก่อน เพราะฉะนั้น คุณอย่ามาเรียกร้อง
ตวง ตวง โอ้
กัน นี่กัน
ผมไม่มีอะไรจะพูดกับผู้หญิงแบบคุณ
ฟังก็แค่หน้ามืดตามัวไปเฉยๆอ่ะงั้นเลิกกับฟังเลยนะ
ไม่ใช่เพราะความจริงเปิดเผยแล้วคุณกลัวไม่มีที่ไปมากกว่ามั้ง เลยไม่อยากเลิกกับผมอ่ะผมพูดถูกไหมล่ะ
มันไม่ใช่แบบนั้นนะกัน
ผมพูดคำไหนคำนั้น ต่อไปนี้อย่ามายุ่งกับผมอีก ผู้หญิงต่ำช้าแบบคุณ ผมไม่เลี้ยงไว้หรอก
ไอ้กันนี่แกกล้าด่าฉันเหรอ
ใช่ ถ้ายังตามมาอีกจะด่ามากกว่านี้อีก
ไอ้บ้าไอ้
จงพอใจในสิ่งที่ตัวเองมี เมื่อมีคนของตัวเองอยู่แล้ว ก็อย่าคิดไปแย่งของของใคร เพราะของใหม่ที่เขามีเจ้าของอยู่แล้ว ยังไงมันก็ไม่ใช่ของของเราอยู่ดี และการนอกใจคนรัก แค่คิดก็ผิดแล้ว
ก็กำลังเก็บเงินอยู่นี่ไง อะไรวะ
ทุกวันนี้ผมจ่ายค่าเช่าบ้านตั้งเกือบหมื่นนะฟาง
โอเค น่าเบื่ออะไรวะ แล้วก็ลืม โอเค
เธอก็ไม่ควรไปเล่นกับเขาสิใช่ไหม
ฟาง ทำไมกลับมาเอาป่านนี้เนี่ย ผมโทรหาก็ไม่รับ ยังนี่หว่า
แป๊บนะ ชิบหายแล้ว จะเปิดนั้นชิบหายแล้วไม่ได้
3 2
ไม่ละตวง
เอา เฮ้ย
บทประ
ตวงคุณจะไม่ทิ้งผมใช่ไหม
ฟังก็แค่ผิดพลาดหน้ามืดตามัวอะไรวะ งั้นเดี๋ยววันนี้ฟังไปเอง